สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อขายเหรียญสิบบาท ของรัชกาลที่เก้านำมาฝากทุกท่านนะครับ เหรียญสิบบาทของเราก็จะเป็นเหรียญโลหะสองสีนะครับ สำหรับการซื้อขายเหรียญ ก็ยังเป็นกระแสอยู่ต่อเนื่องนะครับ กับเหรียญสิบบาท ที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับ ก็หลายๆที่ก็ยังคงลงประกาศรับซื้อกันต่อเนื่องนะครับ ลงประกาศรับซื้อกันเป็นแสนนะครับ ถ้าเป็นสภาพสวยๆนะครับ หรืออาจจะมากกว่า ห้าแสนครับ กับการรับซื้อเหรียญนี้นะครับ เหรียญที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญสิบบาท พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ซึ่งจำนวนการผลิตของเหรียญ ผลิตออกมาแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ไม่ได้ผลิตออกมาเพื่อหมุนเวียน ใช้จ่ายนะครับ ผลิตออกมา แค่เป็นที่ระลึกเท่านั้นนะครับ หลายๆท่าน หลายๆที่ ก็ยังคงตามหาเหรียญครับ เหรียญนี้ เหรียญสิบบาท พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ ก็อยากให้นักสะสมมือใหม่นะครับ โปรดระวัง มิจฉาชีพนะครับ ปลอมแปลงเหรียญเพื่อนำมาขายนะครับ ขายถูกๆ ก็จะนำเหรียญสิบบาท พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ มาปลอมแปลงดัดแปลงนะครับ เพื่อให้เป็นเหรียญ สิบบาท พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญสิบบาท พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ตัวเลข สาม ทั้งสองตัวนะครับ จะติดกันนะครับ จะชิดไม่ห่าง กันเหมือนเหรียญ สิบบาท พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เขาได้นำเหรียญสิบบาท พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ไปทำการดัดแปลงหรือเจียหางเลขเจ็ดออก เพื่อให้เป็นเหรียญสิบบาท พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ เหรียญสิบบาท พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตัวเลข จะห่างกันนะครับ จะไม่ชิดกันเหมือน เหรียญสิบบาท พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ตอนนี้ก็มีการพบเจอ ในรูปแบบ การปลอมแปลงเหรียญนะครับ ถ่ายรูป ไปประเมินราคาตกลงราคา คิดว่าเป็นเหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ แต่ก็ได้ตรวจสอบดูนะครับ ว่าเหรียญที่มีการดัดแปลงนะครับ ไม่ใช่เหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามก็สังเกตง่ายๆนะครับ เหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตัวเลข สามสิบสามนะครับ จะอยู่ติดกันนะครับจะอยู่ชิดกัน ไม่ห่างกันเหมือน เหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับตัวเลขสามกับเลขเจ็ด ก็จะอยู่ห่างกันนะครับ เขาได้นำเหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไปทำการดัดแปลงนะครับ ได้ตัดหางเจียหางเลขเจ็ดออกให้เป็น เหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ทุกท่าน ทำตามนะครับ หรือลอกเลียนแบบนะครับ เพราะว่า ผิดกฎหมายนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ จะลองสังเกตดูนะครับ หากท่านไหน หรือใครนะครับ มาประเมินราคาส่งเหรียญมาให้ท่านดูนะครับ ทุกท่านก็ลองสังเกตตามที่ผมพูดมานะครับ ถ้าเขาให้ราคา ถูกๆนี้แสดงว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญปลอมนะครับ เพราะเหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ราคารับซื้อตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะครับ หรืออาจจะมากกว่า ห้าแสน นะครับถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยๆยิ่งไม่ผ่านการใช้งาน ราคาประเมิน สูงกว่า ห้าแสน นะครับ วันนี้ก็ มีข้อมูลนำมาฝากทุกท่าน แค่นี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ